คลิปนี้พามาชม Honda City ผ่อนชิวๆครับประมาณเดือนละ 7,000 นะครับอยู่กับ Honda City ตัวพันเทอร์โบครับรุ่น 1.0 V นะฮะกับราคาค่าตัวเพียง 439,000 บาทเท่านั้นนะฮะฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 อย่างที่ผมแจ้งไปเดี๋ยวคลิปนี้พาไปชมทั้งรายละเอียดฟังก์ชันออปชันภายนอกภายในพร้อมดูโครงสร้างกันด้วยเลยนะครับรถคันนี้รับประกันโครงสร้างครับว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาที่จะได้รถสวยๆมีการตรวจรถมีการ maintenance ที่ดีเอาไปใช้งานยาวๆ10 ปี 15 ปีได้เลยนะครับ 1.0 ตัว V ครับไฟหน้าได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะโคมไฟหน้าใสๆสวยๆแบบนี้นะฮะกระจังหน้าโครเมียมตามดีไซน์ของ Honda เลยนะครับเหลี่ยมสันคมตัวรถสวยๆคันนี้ได้เป็นสีเทานะฮะดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกนะครับรอยต่อซุ้มโป่งล้อครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีครับเหลี่ยมสันคมด้านข้างสวยๆนะฮะล้อแม็กอลอยนะเดิมแท้จากโรงงาน Honda ขอบ 15 นะครับได้ยางปีใหม่ๆดอกยางลึกๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับและมาดูรายละเอียดด้านข้างครับ กระจกข้างเนี่ยสีเดียวกับตัวรถครับปรับและพับแบบไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับแล้วก็ติดตั้งฟิล์มกระจกอะไรต่างๆนะมาให้ครบเลยนะครับครบถ้วนนะครับพร้อมใช้งานถอภาษีพรบให้ครบจบนะครับอันนี้รองรับกุญแจรีโมท Smart Keyless Entry แบบนี้เลยนะฮะนี่นะครับภายในสวยๆนะครับได้เป็นเบาะผ้านะฮะเบาะผ้าสภาพสวยทรงสปอร์ตแบบนี้นะฮะเหมือนออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะที่ดูสภาพภายในเนี่ยกริบๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับ นี่ฮะเม็ดอาร์คครับเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้โครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวคดงอไม่มีกลับสีหรือว่ากรอไม้มาแน่นอนนะครับน็อตเสาบีครับไม่มีร่องรอยการแกะการแงะขันไขขยับทั้งบนและล่างแบบนี้แผ่นเพลทนะเพลทเดิมครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถตรงเล่มแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับกระจก part เดิม Honda ทุกบานเลยนะฮะนี่นะครับ ภายในครับกว้างๆแบบนี้คันนี้เป็นทรงโฉมซีดานนะ4ประตูนะครับภายในก็จะนั่งสบายนะฮะพื้นที่พักเท้ากว้างๆนะฮะโครงสร้างเกรด A แบบนี้ครับนี่นะฮะเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยๆเลยนะครับครั้งนี้นะฮะประหยัดครับผู้ชมนะฮะรายได้ 15,000 บาทซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับ นี่ฮะด้านหลังครับด้านท้ายไม่มีรอยบุบรอยยุบรับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับและไฟท้ายครับได้มาเป็น LED Light Guiding สวยๆแบบนี้โคมไฟรมดำนะครับดีไซน์ของเขาค่อนข้างโฉบเฉี่ยวเลยนะครับกระจกด้านหลังครับ part เดิม Honda แบบนี้เลยนะฮะไล่ฝ้ามาชัดๆพร้อมเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin ไฟเบรกตัวที่ 3 อยู่ตรงกลางนะครับด้านหลังครับก็ยังไม่ได้ให้กล้องหลังกล้องถอยมานะผู้ชมนะครับ ภายในครับห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้พรมสักหลาดไม่มีรอยขูดขีดฉีกขาดนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นพวก ยางอะไหล่ล้ออะไหล่นะฮะขนเงาะยังมีแบบเยอะๆอยู่เลยแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับแล้วก็เครื่องมืออะไหล่แม่แรงวางเป็นระเบียบครบๆแบบนี้นะฮะซีลทางมะพร้าวสีครีมเปลือกไข่สวยๆนะครับแผงตั้งท้ายไม่มีรอยบุบรอยยุบเลยนะครับแล้วก็คานด้านหลังนะผู้ชมใหม่กริบเลยคันนี้นะฮะมาดูน็อตฝาท้ายกันบ้างครับนี่ไม่มีร่องรอยการแกะการแงะนะครับสีเดิมโรงงานนะครับบางเฉียบเลยนะฮะซีลซิลิโคนเรียบสวยนะครับเล็บจิกเข้าแบบนี้นะให้พร้อมใช้งานนะครับคันนี้กับตัว V นะฮะ 1.0 Turbo รุ่น V ครับปี 2021 นะฮะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างนะครับดูรถมือ2เนี่ยต้องดูให้รอบคันนะครับนี่บริเวณรูปตัว U นะครับไม่มีโครงสร้างบิดเบี้ยวคดงอตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ดูตรงนี้กันหน่อยรอยคีบระบบโรงงานนะครับยังอยู่สภาพเดิมนะฮะอยู่ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเลยอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับรถคันนี้สวยเดิมโรงงานและที่สำคัญราคาถูกจริงนะฮะเรียกใช้คำว่าถูกได้เลยนะครับ 430,000 กับอีก 9,000 บาทเท่านั้นผู้ชมนะครับมาดูบานสุดท้ายเนี่ย ไม้ดางนะฮะต้องเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้รถต้องเกรด A5 ดาวนะครับที่เราคัดเข้ามาขายน็อตเสาบีฝั่งขวาก็อยู่สภาพเดิมแบบนี้สติ๊กเกอร์ความดันลมยางอะไรต่างๆอยู่ครบนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันภายในคันนี้กันบ้างว่าให้อะไรมาบ้างนะสำหรับตัว V นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปครับภายในเนี่ยสะอาดสะอ้านเนี่ยสภาพเหมือนน้องๆมือหนึ่งป้ายแดงออกห้างเลยได้เป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมกันด้วยนะก่อนสตาร์ทเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันหน่อยนะครับ กระจกครับไฟฟ้าทั้ง 4 บานออโต้ฝั่งคนขับมี central lock ให้มีตัวล็อกกระจกให้กระจกข้างก็ปรับและพับไฟฟ้านะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีที่วางแก้วให้ traction control ครับกันลื่นกันไถลมีให้เรียบร้อยนะครับปุ่ม push start ก็มีให้เช่นกันเดี๋ยวผมเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทแป๊บหนึ่ง นี่นะครับเดินเครื่องมาสตาร์ทเงียบๆแบบนี้ครับผู้ชมได้เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเครื่องเสียง ของเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ต่อเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธอะไรต่างๆได้ครบเลยนะครับเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับโอ้โหเลขไมล์คันนี้ครับผู้ชม 88,000 โลครับไมล์หลักหมื่นนะพี่ๆต้องรีบจองให้ทันนะผู้ชมสภาพสวยจริงนะครับเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะอย่างที่ผมแจ้งไปแบบนี้ฟังเพลงฟังวิทยุได้เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธอะไรต่างๆได้เลยนะครับได้แอร์ออโต้มาเรียบร้อยครับหน้าปัดดิจิตอลแบบนี้เลยนะฮะปรับเปลี่ยนเองได้นะครับนี่ปรับ manual ก็ได้หรือว่าจะให้มันเป็นออโต้ก็ได้แล้วแต่การใช้งานของผู้ชมเลยนะครับ ด้านล่างฐานคอนโซลเกียร์ครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะผู้ชมมีปุ่ม auto start stop นะครับประหยัดพลังงานมาให้เรียบร้อยพร้อม Econ Mode เบรกมืออยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับนี่นะฮะที่พักแขนพักศอกครับนี่ใหม่ๆแบบนี้เลยสภาพสวยจริงๆนะครับ ไร้เขาเรียกว่าไร้รอยฝุ่นนะครับไร้ริ้วรอยอะไรต่างๆครบถ้วนเลยนะครับคอนโซลด้านหน้าอะไรต่างๆครบเลยนะครับด้านบนก็ ไฟครับเปิดปิดใช้งานได้ปกติแอร์แบ็กมีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีกระจกให้ด้วยนะบริเวณฝั่งคนขับนะครับเล่มคู่มืออะไรต่างๆนะเดี๋ยวผมเช็คนิดนึง นะครับนี่นะฮะเล่มคู่มือครับมีให้ครบๆแบบนี้รถมีที่มาที่ไปตรวจสอบได้ชัดเจนนะครับมีประวัตินะฮะประวัติศูนย์แน่นๆเลยคันนี้นะครับเลขไมล์แค่ 80,000 โลเท่านั้นคุณผู้ชม นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะ ไปดูด้านหลังกันบ้างมานะครับ ด้านหลังครับนั่งสบายๆแบบนี้เลย นะแล้วพี่ดูนะภายใน legroom กว้างมากผู้ชมแทบจะเหยียดขาได้เลยแล้วก็ headroom ด้านบนยังเหลือนะผมสูง 185 เซนนะครับนี่กว้างๆแบบนี้ไปได้ 4-5 คนเลยนั่งสบายนะครับไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือว่าขับขี่ทางไกลก็ตอบโจทย์นะครับเหมาะมากที่จะเป็นรถคันแรกของพี่ๆหลายๆท่านนะครับและสีเนี่ยดูแลรักษาง่ายด้วยสำหรับสีนี้ไม่จุกจิก maintenance ไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็อะไหล่หาง่ายด้วยนะสำหรับ Honda City ตัวพันเทอร์โบคันนี้ได้เป็นแบรนด์หลักนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องคันนี้กันบ้างครับเครื่องยนต์นะฮะได้เป็นเครื่องยนต์ Honda Earth Dream เทคโนโลยีเป็น VTEC Turbo 1.0 ลิตรเบนซินนะครับเติม 9195 ได้เลย เครื่องยนต์เราทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับระบบเบรก ABS อะไรต่างๆอยู่ครบนะครับเดี๋ยวช่างเขาจะมาตรวจรถให้ด้วยนะเป็นหน่วยงาน inspection ภายนอกนะครับและน็อตไม่มีการแกะแงะขันไขขยับครับผู้ชมสภาพสวยมากคันนี้นะฮะพี่ๆต้องดูนะนี่นะครับเขาจะมีติ๊กแบบว่าสีเขียวสีน้ำเงินสีอะไรพวกนี้แสดงว่าเขาเข้าเช็คศูนย์อยู่ตลอดนะครับและสภาพน็อตเนี่ยนะครับไม่มีโดนไม่มีจิ้มมาแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คบริเวณเบ้าโช้คยังเห็นอยู่เลยนะครับน็อตครับฝาหน้าไม่มีร่องรอยการแกะแงะขันไขขยับนะครับสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆอยู่ครบนะสติ๊กเกอร์รอยเหรียญบาทมีให้ครบเลยนะครับรูระบายอากาศคมสวยเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้พร้อมฉนวนกันความร้อนใหญ่ๆใหม่ๆแบบนี้ให้พร้อมใช้งานครับก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับ Honda City ตัวพันเทอร์โบรุ่น V คันนี้ครับปี 2022 นะคันนี้นะฮะปี 2022 พี่ได้ปีใหม่ๆเลขไมล์แค่ 80,000 โลในราคาเพียง 439,000 บาทผู้ชมราคาคุ้มจริงปีใหม่ๆแบบนี้พี่ๆไม่ควรพลาดนะครับก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะก็ถือได้ว่าคันนี้คุ้มและก็ราคาประหยัดจริงๆครับฝากไว้ด้วยฮะ